ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ผมนอยเฟรดดี้วันนี้จะมา cast เกมหรือ อัดเกม <coughs> ที่มีนามว่า Legend Fighter หรือเกมเดียว Dragon Ball อีกแล้วหรือเปล่า <laughs> นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวตัวอ่ะวันนี้ก็จะมาเล่นก็จะไม่ได้รีวิวนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนี้อาจจะได้ทำซีรีส์ยาวรีวิวตัวอะไรแบบนี้ เอาล่ะ ในโหมด Play ก็จะมี versus Tournament Boss แล้วก็ Train ก็คือการฝึกอะ Train ก็คือการฝึกอธิบายได้ versus อันนี้ต้องถามอันนี้ต้องอธิบายเดี๋ยว เอา versus ก่อนก็คือ เราเอาตัวละครของเรามาปะทะกับตัวละครที่เราเลือกตัว แล้วก็ปรับระดับความยาก ถ้าปรับระดับความยาก ถ้าเราชนะเราจะได้เงินตามนี้มากขึ้น เดี๋ยวผมจะลองให้ดูในโหมด normal เนาะ ผมก็จะเล่นเป็นโกฮัง ใช่ผมซื้อมา แล้วผมก็มีโรซี่ที่โคตรจะร้าย แล้วก็ศัตรูของผมคือใคร หมายเลข18อ่ะ มาเลย ซึ่งถ้า นี่ซึ่งระบบเกมก็จะมี เดินชาร์จต่อยปล่อยพลังอะไรแบบนี้ โอ๊ยโอ๊ย ถ้าเรากดชาร์จแล้วก็ต่อกดถ้าเรากดชาร์จอยู่แล้วก็กดต่อยมันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะฮะ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าต่อยรัวแบบนี้ นี่คือปล่อยพลัง ถ้าเรามีพลังงานด้านซ้ายบนนะฮะ เห็นปะ ทุกคนได้จะเห็นแหละ ถ้าเรามีพลังงานด้านซ้ายบนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ถึง 40% เราสามารถกดที่พลังงานแล้วกดปล่อยพลังงานของเราได้ ที่มันเป็นลูกเล็ก มันจะกลายเป็นคาบิฮาบิฮาคือการปล่อยพลังงาน แต่บางตัวก็จะไม่เหมือนกันสีจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มี ultimate อะ ultimate ทุกตัวจะไม่เหมือนกัน แต่บางตัวก็เหมือนกันเลย และซ้ายล่างล่างที่คล้ายๆกับปุ่ม ทรงผมโกคูนะ นั่นก็คือถ้าเรา ยิ่งชาร์จ stamina ไปเรื่อยมันยิ่งเพิ่มอะและถ้าเรากดตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นน่ะ มันเลือดเราก็จะเพิ่มมา100นะฮะ โอเคผมปิด job โอเคเดี๋ยวผมจะแสดง ultimate ให้ดูนะของโกฮังซูเปอร์ไซยา2โอเคมาเลยเด็กขอเวลาไปดิ เฮ้ย combo จังเนาะ คอมโบจัง นะฮะแล้วก็นี่ฮะ ultimate ก็จะแตกต่างอะอย่างเช่นโกฮังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ถือว่าหล่อเท่ โอ้โฆษณาอ้อแล้วก็ อีกอันนึงก็คือ ทัวร์นาเมนต์ที่เราต้องต่อสู้กับเราอันนี้นะ เดี๋ยวเล่นเป็น โกฮัง เดี๋ยวเราต้องทัวร์นาเมนต์ไปเรื่อยถ้าเราชนะเนี่ย สูงสุดเนี่ยไปถึงรอบคัดคนสุดท้ายแล้วก็เป็นผู้ชนะเราจะได้ตังค์มา900ซึ่งเยอะมากๆฮะยิ่งดูโฆษณาทั้งหมดเนี่ย ดูโฆษณาทั้งหมดได้1,800นะ อ่ะ สู้กับเบจิต้าฮะมา ชาร์จก่อนไอ้หนุ่ม อย่าเพิ่งเปิด เฮ้ย ไม่ทัน ไป โอ้โดนเล่นแล้ว ผมโดนเล่นแล้ว โอมากะ โอมากะ โอ้โห โอ้เย่แล้วผมได้จะกดอันนี้ ผมคิดว่าการพุ่งไปหาศัตรูด้วย นี่น่าจะแย่มากเลยดูสภาพแบบนี้ผมกลายเป็นขี้ไปแล้วแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กดต่อยไม่ทัน ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวันนี้เราสามารถพอเรากด combo ต่อยได้มันจะเป็นไปได้ใครแจ้งเตือนมาเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนรอบคนสุดท้ายเลยว่ะ เอ๊ะอะไรวะเนี่ย โอเค ต่อไปเราต้องสู้ โอ้โห โกฮังกระทืบพ่อตัวเองว่ะ เราตัดเป็นรอบ สองคนสุดท้ายอะมาโอ้โห โกฮังต้องกระทืบพ่อตัวเองฮะ มาดูกัน ใครชนะ โอ้หน้าคล้ายๆกันนะ มา กระทืบพ่อตัวเอง ตึงๆมา ตึงๆมา จะทำอะไร พ่อขอโทษด้วยนะพ่อ แต่มันจำเป็น เพื่อเงินนะพ่อ กดไม่ทัน โอ้ย เอาไปตะเกอโอ้โดนพ่อกระทืบแล้วโอ้แย่ละ แย่แล้วหลบไม่ได้ โดนพ่อกระทืบ <laughs> พ่อสุดที่รักตัวเอง เอะไม่กระทืบพ่อเลย <laughs> โกคูไอ้ลูกทรพีโกหังอ๋อเอาไปเถอะครับ เอาไปเถอะครับ โอ้โยเชี่ย เปิดเสียงสักหน่อย เฮ้ย โอ้พ่อโอ้พ่อเล่นผมหนักมากอ๋อ โอ้ พ่อแล้วพ่อเฮ้ยตามหลังก็เต่าพ่อลูก รักก่อนพ่อ นี่ พ่อ โอ้ยแย่แล้วแล้วผมคิดว่าผมได้จะโดนพ่อซักขี้ในเร็วๆนี้ฮะ โดนโกคูซักขี้แน่ วะ เกือบแพ้ โอเคฮะ พอแล้วล่ะ เออโยโฆษณาไป ก็เดี๋ยวเราไปดูโหมดบอสกันเลยดีกว่า บอสนะฮะเราก็ต้องเลือกตัวละครมาสู้กับบอส ที่จะมีเลือดหลักหมื่นเป็นต้นไปฮะ อย่างเช่นผมเลือก มิสเตอร์ซาตาน <laughs> มิสเตอร์ซาตาน มาละ ต้องสู้กับเซลล์นี่ไง ตัวตอนเลย <laughs> ไปเลยมิสเตอร์ซาตาน นี่พลังแท้จริงอะนี่คือ ซาตานออกพลังเพียง 0.000.1% นะฮะ โอ้โห โอ้โห ดูออกพลังเพียง 0.1% นะ ไปไปไป ไปบูยิงพลังใส่มันดู โอ้ เฮ้ย เอ้า โดนขัดเลย ก็เดี๋ยวขอจบคลิปเลย ยังไม่ขอหรอก รอให้มันครบ8 นาทีก่อนแล้วค่อย ปึ๊บปึ๊บดิสโก้หลบปุ๊บ เอาใจเซ็งเลย อ๋อ ไอ้บูเปิดพลังใส่มัน โอเค ครบ 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวเริ่มเลิกใช้โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ และอย่าลืมกดซับ กดไลค์ กดทุกอย่าง กดมั่ว